แล้วจะมาเล่นด่าน ด่านเราเริ่มเล่นกันเลยครับเดี๋ยวจะมาเลือกขบวนรถอะไรดีนะครับมาเลือกกันเลย งั้นเราจะเอาเป็นขบวนรถ เอ่อ อืม ขบวนนี้ครับ tgv duplex ครับ เราโฆษณา Lazada นะครับ
ไม่ปังเลยอะจะ up look ให้ปังก็ต้อง LazMall ช็อปสินค้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากแบรนด์ดังคืนง่ายภายใน สิบห้า วัน วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โหลดแอปแล้วช็อปเลย
โอเค ไปเลย tgv duplex เลื่อน ไปเริ่มกันเลยครับ วิ่งไปเลยครับ เปิดเลยเตอร์เปิดเพลงเลยเปิดเลยเปิดเลยพี่เกณฑ์จะถ่ายคลิป ไปแล้วครับ
นี่นั่ง เอ็ม อาร์ ที อยู่ไหม
ชมชมแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้ ชั้นนั่นไหม
ซิ่งไปเลยครับ
อันชั้นอันนี้คือชั้นอะไร
อันนี้ ชั้นชั้นบน แล้วนะครับ
N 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 C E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 .
อืมไปเร็วๆมากครับด่วนพิเศษดีเซลรางครับ ครับ ครับ อือหือ tgv duplex เร็วมากเลย โอเคถึงแล้ว